ที่รัก ขอออกมาพร้อมกัน มีอะไรจะพูดกับฉันใช่ไหม
คุณบอกมาตรงๆสิว่าจะให้แม่คุณอยู่นานแค่ไหน
สักพักหนึ่ง
กี่วัน กี่อาทิตย์ หรือว่ากี่เดือน
อย่างน้อยก็ต้องรอให้เขากับอาเฟิงคืนดีกันก่อนนะคะ
แปลว่านานมากเลย
เมื่อก่อนแม่กับทงถงไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ถือซะว่าชดเชยให้เขานะ
น้อย
วิดีโอคอลก็ได้ ต้องชดเชยให้2 ปีเลยเหรอ
แม่สามีกับครีมมี่ทะเลาะกัน ไม่ให้เขาอยู่ด้วยจะให้ส่งไปอยู่บ้านพักคนชราเหรอคะ
โถ่เอ้ยเธอไม่เหมือนกับยายบ้านั่น แม่เห็นเธอเป็นพี่น้องเลย เขารักเธอมากนะ
ฉันก็เห็นใจแต่ลูกสะใภ้แม่สามีไม่ควรอยู่บ้านเดียวกันมันจะมีปัญหา
ด้วยความคิดของแม่สามีแก ความรักจะกลายเป็นการทำร้าย
แต่แม่สามีรับปากแล้วนะคะว่าจะเชื่อฟัง หนูรู้ว่าเมื่อก่อนคุณย่าติดคุณแม่บ่อยๆแต่แม่สามีหนูไม่เหมือนแม่สามีแม่นะ
แม่สามีกับลูกสะใภ้เป็นศัตรูตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ไม่ต้องห่วง มีสามีดีๆอย่างฉันเป็นกลาง ฉันเข้าข้างเธออยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวไปหรอก
อยู่ด้วยกันนานๆแตกหักแน่
อยู่ด้วยกันนานๆแตกหักแน่